เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 16 พฤศจิกายนที่เจเจ มอลล์จตุจักร พรรคอนาคตใหม่ได้มีการจัดกิจกรรมอยู่ไม่เป็น โดยมีบรรดาแกนนำพรรคพร้อมสมาชิกพรรคและประชาชนมาร่วมทำกิจกรรมอย่างคึกคัก นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ขึ้นกล่าวบนเวทีกิจกรรมตอนหนึ่งว่า ประเทศไทยที่ผ่านมามี2ทางเลือกคืออยู่ให้เป็น หรือออกไปอยู่ต่างประเทศ มีคนถามพวกเราว่าจะอยู่รอดต่อไปหรือไม่ ด้วยความคิดความอ่านแบบนี้ หลังจากที่เราได้เสียงสส 81 คน กลายเป็นพรรคที่คนพูดถึง จึงนำมาซึ่งคดีความถึง 25 คดี ขณะที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่กล่าวว่า เราเห็นปัญหาในสังคมไทยตั้งแต่วันนั้น เราจึงอยู่ไม่เป็นต้องออกมา และเชื่อว่าถ้าเราจริงใจหนักแน่นพอ จะเปลี่ยนการเมืองได้ เพราะการเมืองทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นได้ จึงตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา ต้องการเห็นประเทศไทยที่ดอกผลกระจายไปสู่การพัฒนา ได้รับการยอมรับเคารพนับถือจากนานาชาติ แต่การเดินทางที่จะไปจุดนั้น เขากล่าวหาเราว่าคือคนก้าวร้าว คนที่ชังชาติและอยู่ไม่เป็น แต่ถ้าเราอยู่เป็นและไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะสายเกินไป ทั้งนี้ก่อนจะจบกิจกรรม นายธนาธรได้ขอให้สมาชิกที่อยู่ในห้อง ลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปข้างหน้าด้วยกัน โดยมีนายธนาธรเดินนำหน้าออกจากห้อง ท่ามกลางเสียงปรบมือให้กำลังใจสนั่นหวั่นไหว